สวัสดีครับเพื่อนๆเพจ Penguin Hut ทุกคนนะครับ วันนี้แอดกวินจะมาสอนวิธีการรับ Hidden Ability Johto Starter นะครับ นั่นก็คือโปเกมอนนะครับจาก Gen 2 ภาค Gold Silver นั่นเองนะครับ ทั้ง 3 ตัวนี้ครับบาคุฟุนเมกาเนียมแล้วก็โอไดนะครับ มีความสามารถพิเศษความสามารถลับมาแล้วนะครับ แต่ว่าเราจะต้องรับจากอีเวนต์นี้เท่านั้นนะครับ ก่อนอื่นให้เราไปที่โปเกแบงค์นะครับ ถ้ายังไม่ได้ดาวน์โหลดแล้วก็สมัครโปเกแบงค์นะครับ ให้ จัดการนะครับ ดาวน์โหลดให้เรียบร้อยก่อนนะฮะ สำหรับโปเกแบงค์ก็ ค่าบริการรายปีเนี่ยประมาณ100 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ ถือว่าคุ้มมากๆนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้ายังไม่มีครับรีบไป หามาเลยครับ รับรองว่าคุ้มแน่นอนนะฮะ แล้วก็เราจะได้อีเวนต์นี้ด้วยนะครับ เมื่อเราเข้ามาแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปตรงโหมด อีเวนต์นะครับตอนนี้เขากำลังทำการดาวน์โหลดอยู่ฮะ โอเค นี่ครับ อันนี้ผมเหลืออยู่ 9 วันเท่านั้นเองนะครับ ก็จะต้องเติมเงินเข้าไปใหม่นะครับ และใช้ได้อีกปีหนึ่งนะฮะ โอเค ยังไม่ซื้อแล้วกัน นะครับ ใช้โปเกแบงค์นะครับ แล้วเขาก็จะถามนะฮะว่าจะใช้แผ่นไหน แผ่นที่ผมใส่อยู่คือ Omega Ruby นะครับ ก็กดเข้าไปเลยนะฮะ ระบบก็จะส่งข้อมูลไปที่ Pokebank Server นะครับ นี่ฮะโปเกมอนที่เรากำลังตามหาอยู่ครับ ตัวแรกเมกาเนียมนะครับ บาคุฟุน แล้วก็โอไดนะครับ แล้วก็มีอันนี้เป็นโปเกมายหรือว่า Battle Point นะครับ ที่เราสามารถเลือกได้นะฮะ ก็กดเข้าไปครับ ในบล็อกนะครับ ในตัวเกมนะฮะบล็อกในบล็อกเนี่ย3ตัวแรกจะต้องว่างทิ้งว่างเอาไว้นะครับ แล้วเขาจะส่งมาให้นะฮะ โอเค เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เรากด save นะครับ เอาละครับเรียบร้อยแล้วนะฮะ หลังจากนั้นเราก็ไปเข้าเกมกันเลยครับ นี่ครับ เลือกตัวเกมขึ้นมานะฮะ อันนี้ผมจำได้ว่า ในบล็อกนะครับในเกมนะฮะ3ตัวแรกผมยังไม่ได้ตั้งว่างเอาไว้นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะไปตั้งกันก่อนครับ กดเข้าไปเลยฮะ3ตัวแรกของบล็อก ไม่แน่ใจว่าบล็อกแรกหรือเปล่าเอาเป็นเพื่อความแน่นอนครับเอาบล็อกแรกแล้วกันฮะ ไปวางไว้ไหนดีครับ โอเค เอาไปวางไว้ที่อื่นก่อนนะฮะให้ บล็อกแรกมันว่างเอาไว้นะครับ โอเคแล้วก็กดออกครับ กด save นะฮะ หลังจากนั้นก็รีเกมครับ ถ้าใครที่วางว่างเอาไว้แล้วก็ไม่ต้องเข้ามานะครับสามารถไปกด รับของรางวัลได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการกดรับกันครับ เมื่อมาถึงหน้านี้นะครับปกติเวลาที่เรารับของรางวัลจากโปเกแบงค์เนี่ยเรากดรับที่โปเกมอนลิงนะครับก็เหมือนเดิมครับกดเข้าโปเกมอนลิงเข้าไปฮะ แล้วก็กด retrieve data นะครับรับข้อมูลมา นี่ครับมีโปเกมอน3ตัวแล้วก็มี ของรางวัลที่เราเลือกไว้เมื่อกี้คือBattle Point นะฮะ นี่ครับ ส่งมาแล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็กดเข้าเกมครับ ไปดูกันเลยครับ ที่เราเว้นว่างเอาไว้นะฮะมาแล้วนะครับ3ตัวนะฮะ นี่ฮะ นิสัยไม่ตรงนะครับแต่ว่ามี ability แล้วก็ถ้าเป็นตัวผู้นะครับนี่เป็นตัวผู้หมดเลยไม่รู้ว่าเป็นเขาจะให้ตัวผู้อย่างเดียวหรือเปล่านะครับ ถ้าเราต้องการ hidden ability นะครับโปเกมอนที่เป็นลูกออกมานะฮะให้เราไปผสมพันธุ์กับเมตามอนเท่านั้นนะครับถ้าเป็นอย่าลืมนะถ้าเป็นโปเกมอนตัวผู้ที่มี hidden ability นะครับถ้าเราอยากให้ลูกออกมาเป็น hidden ability เนี่ยต้องผสมกับเมตามอนเท่านั้นนะครับไม่สามารถไปผสมกับโปเกมอนตัวเมียที่มี ability ธรรมดาได้นะครับ โอเคครับก็นี่ฮะวิธีการรับอีเวนต์นะครับ Hidden Ability Johto Starter นะครับก็อย่าลืมไปรับกันนะฮะ สำหรับวันนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ